2 ปีสวพบประชาชน ประชาชนได้อะไร กับการดำเนินงานเพื่อก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 ของคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยมีขอบเขตความรับผิดชอบ 8 จังหวัด ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียน และดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งปัญหาที่ดิน ปัญหาน้ำ ปัญหาด้านการเกษตร คมนาคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม รวมทั้งปัญหาทางด้านสังคม โดยได้รับเรื่องร้องเรียนทั้งสิ้นจำนวน 202 เรื่อง ซึ่งได้มีการลงพื้นที่และพบปะประชาชนในพื้นที่มากมาย ยกตัวอย่างเช่น ลงพื้นที่พบปะประชาชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาติหนองบัวแดง ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ รับฟังประเด็นปัญหาปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ลงพื้นที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพบ้านพลสูง ตำบลหมื่นวัย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ได้รับทราบประเด็นปัญหาฝายกักเก็บน้ำชำรุดเสียหาย คันคลองเกิดการพังทลาย ทำให้ฝายดังกล่าวไม่สามารถกักเก็บน้ำในฤดูแล้งได้ และถนนบริเวณโดยรอบชุมชนได้รับความเสียหาย และสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้มีความห่วงใยในสถานการณ์ดังกล่าว โดยดำเนินการเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน และสนับสนุนการดำเนินงานของบุคลากรทางด้านสาธารณสุขในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง 8 จังหวัด
ก็ขอบคุณคณะวุฒิสมาชิกนะครับ ที่มาช่วย ในเรื่องของรับฟังปัญหา โดยเฉพาะเรื่องน้ำของพวกเรานะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องของชาวนานะครับ ก็ขอบคุณท่านมากที่ท่านมาในวันนี้ แล้วก็จะทำให้วิถีชีวิตหรือวิถีชาวนาของพวกเราดีขึ้น
กราบขอบพระคุณนะครับท่านคณะสวที่มาติดตามงาน แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ได้รับโอกาสจากท่านนะครับ ได้ลงพื้นที่
ก็ดีใจนะคะที่ได้แผงโซลาร์เซลล์เมื่อก่อนมันแล้งมากไม่มีกำลังใจเลยค่ะ ไม่มีกำลังใจที่จะสู้ทำการเกษตรต่อไป เพราะว่า ไม่มีน้ำจะใช้ของที่ปลูกไว้ก็ใกล้จะตายกันหมด พอท่านวุฒิสภาให้มา ดีใจมากเลยค่ะ
โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร